เราชนะได้เฮ้ย ไม่มีอะไรเกินกว่าความตั้งใจและความมุ่งมั่นเฮ้ย กูเชื่อว่าพวกมึงทำได้ แล้วเราก็จะทำให้ได้เฮ้ยนะเก้าสิบนาทีจากนี้ไปเอาให้ได้เฮ้ย เรามาเพื่อเข้ารอบเรามาเพื่อชนะ เราไม่ได้เล่นแค่เพื่อบุรีรัมย์เราเล่นเพื่อคนไทยทั้งประเทศ เก้าสิบนาทีใส่ให้ขาดใจเอาชนะให้ได้กลับบ้านเราให้ได้ ตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม
자, 이렇게 되면
เฮ้ยเราแข็งแรงกว่าเฮ้ย เราชนะได้วันนี้เฮ้ยโอกาสเรามากกว่าสามสิบนาทีนี้ต้องชนะ กลับบ้านเราตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม
세징야! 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 세징야의 극장골!
คนที่สี่
はい、よんばんめ。
สี่สี่
誰行く？
สี่ยกมือเลย
ジラリ
มั่นใจยกมือเลย
オッケー、B。で、ジェービー。
เจดี
この後はろくばんめ。
จากนั้นคนที่หก
ジャック、ジャック、ジャック、オッケー。
คนที่เจ็ด number seven นิว
続いて、ジャック行く。
นิวนิว
ジャックね、ジャック。
เรือ
ジャックに。Hey, hey guys, up the line, let's go, okay? Concentrate now. We are, hey, we still can win, huh? Hey, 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 don't lose your head. Hey, easy. もうね、もう練習してるから、自信を持って、しっかりキャッチして。
ต้องเสียดายมากๆในเกมนี้
So feel disappointed about this game.
うん、で、あとはもう切り替えて、次のビージーのね、試合に切り替えるしかないので。
เราก็ต้องกลับมาเดินหน้าเพื่อเจอกับ บี จี ต่อไป นะ
And we keep moving forward, going forward, play against B G.
ครับ
でもう、あの、まあ、こういう状態ですけど、ちょっと一つだけ聞いてください。僕の考え方で。
โค้ชอยากให้ฟัง
僕自身の考え方で。
คำคำหนึ่งครับเอ่อการเอ่อคำคำพูดของโค้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเป็น
Listen one word from coach.
เป็นเป็นความวิธีการคิดของโค้ชนะครับ
What coach think?
僕の考え方はもう誰にでもできるような簡単なことを誰にでも真似できないぐらい一生懸命やろうという考え方ですね。
นะวิธีของโค้ชเนี่ยวิธีการคิดการทำงานของโค้ชเนี่ยอะไรใครก็ทำได้ แล้วอะไรก็แล้วแต่ที่ใครๆก็ไม่สามารถเรียนเรียนจะเรียนแบบเราได้
So in the coach way, how he work, so anything we can do it and nobody can copy.
だから、まあ、そういう考え方からすると、本当に小さいことがもう何でも、えー、その勝負とかね、決まってしまうので、そこを大事にしようって。
เพราะฉะนั้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นการจะจะเกิดการแพ้ชนะก็ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขตรงนี้นะครับ
This small detail can make you win or lose, so we need to improve about this.
勝負ってやっぱそういうところ小さいところで決まるので。
นะผลหรือการอะไรก็แล้วแต่จะแพ้ชนะมันเป็นรายละเอียดในส่วนนิดนิดหน่อยนั่นเอง ครับ
You win or lose, it only depend on small detail.
ね、でそういうところで例えばあの今日の試合でいうともう選手、ね、それぞれが反省があると思うんだけども、私も反省があります。
นะทุกคนแต่ละคนนะสำหรับเกมนี้ทุกคนมีความรู้สึกว่าต้องคิดถึงตัวเองสะท้อนถึงตัวเองนะตัวโค้ชก็เหมือนกันก็สะท้อนถึงตัวเองเหมือนกันนะ ครับ
Think about yourself and also coach need to think about himself.
ね、みんながきゅうじゅっぷんね、戦ってくれた時に、あれを、えー、もうきゅうじゅっぷんで勝って終わらせられなかったっていう反省がある。
นะโค้ชรู้สึกสะท้อนถึงตัวเองเลยว่าทุกคนเล่น เก้าสิบ นาที แต่เราไม่สามารถชนะใน เก้าสิบ นาทีได้หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีที่ผ่านมานะครับ
Coach think we cannot finish the game in ninety minutes or one hundred twenty minutes.
ね、だからそれはもう私本当に申し訳ないと思うし、みんなに対して。
นะโค้ชก็สะท้อนถึงตัวเองนะโค้ชก็ขอโทษทุกคนในที่นี้ ด้วยนะครับ
Coach want to say sorry to everyone here.
ね、だからみんなもそれぞれ自分の反省するところをね、しっかり考えて、ね、次に、えー、向かってもらいたい。
นะและส่วนทุกคนแต่ละคนแต่ละคนถ้าเราคิดว่าเออเราทำอะไรผิดพลาดไปเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปในเกมต่อไปนะครับ
If you think you have mistake, try to think about it and looking forward.
ね、まあ本当に今日はね、もう残念で、もう悔しいけども、もう切り替えてやるしかないのでね。
นะโค้ชก็เจ็บใจมากครับและเสียดายเกมนี้มากครับแต่เราก็ต้อง เดินหน้ามุ่งหน้าต่อไป
Coach feel pain and disappointed, but we have to keep moving, keep going forward.
นะครับ สวัสดีครับ
ก็เป็นฟุตบอลนะ
まあサッカーですね。
If football happen,
ไม่มีใครไม่เสียใจ
誰もあの
everybody regret.
もう悔しいは人もいないです。
กูก็เชื่อว่าเราทุกคนรู้สึกเหมือนกัน
もう皆 さんも多 分そ う思い ます。
And President know that how you feel.
แต่มันเป็นบทเรียน
ただも うこれはもう勉強
It's a lesson
สำหรับพวกเราทุกคน
みたいなみんな。
for our team, everybody.
นี่คือสิ่งที่เราเคยเจอมาไม่ใช่เราไม่เคยเจอ
これ は初めてじゃな いです。
This we used to face before like this.
จำได้ไหมเราเคยเสียประตูหลังจากที่เราได้ประตู
覚えてます？も う得 点取って失 点すぐ
So we concede the goal after we score goal
ในลีก
タイリーグ
in the league.
ได้บอกแล้วว่าให้แพ็กกันแล้ว ก็ค
Try to be compact,
ุยกัน
だからもうあの
communication,
นะตั้งสติด้วยกัน
もうみんなまとめて集中 して
มันแค่นาทีเดียว
concentrate, focus. Only one minute.
うん、いっぷんしかないんです。
นะมันแค่นาทีเดียวแต่
あといっぷんしか
รู้
Just one
ない。
ว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิด
minute.
まあもちろんみんな
นะ
こういう 事 故 は起
President know that no one want this
แต่
こりたくない。
to happen,
ว่ามันผ่านไปแล้วเรา คืนไม่ได้หรอก
but it's just the past.
でも今終わったこと過去
นะ เรื่องยิงจุดโทษก็
戻れないから過去。
Penalty,
เราก็ซ้อมมา
もうピーケー
we train
นะแต่
練習
before,
ว่าภายใต้แรงกดดันและสถานการณ์มันก็
しました。でもプレッシャーいろいろ
but under pressure,
感じする分かってるけど、
ไม่มีใครโทษใคร
まあ誰 も 悪 いと 思わなかった。
we don't want to blame anyone.
นะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องรู้วันนี้ก็คือว่า
What we have to know today,
でも今日、
พรุ่งนี้เราต้องทำให้ดีกว่านี้
明日
tomorrow make it better.
は今日より
เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไป
もっとできるから、
We go back,
แล้วก็จัดการบี
で戻って、
จี จัดการทุกทีมเพื่อเป็นแชมป์
もうビージー勝って、
beat B G and beat every team to be champion,
ที่ เราจะกลับมา เล่นแชมเปี้ยนลีกใหม่
あとチャンピオン リ ー グ勝っ て、
and we come back to this tournament
นะแล้วเรา
ビージー
again.
จะต้องแข็งแรงกว่านี้ดีกว่า
勝ってまだチャンピオンリーグ戻って、もっ
Stronger team,
นี้
と 今より良くなって、
better team.
นะ
より上で、で ももう
You can explain.
เดินออกไปข้างหน้าเงยหน้าอย่าก้มหน้า
起こったことはしょうがない。
Go head up, don't look
で、前 向 き
นะ
外出てもないもんですよ。
เราจะกลับมาใหม่
も う
We come back
นะ
戻ります から。
again for this tournament.
แข็งแกร่งกว่าเดิมดีกว่า
将来もっ と
Stronger team,
เดิม
強 く、もっとより
better team.
แต่สำคัญที่สุดเราจะกลับมาในแชมเปี้ยนลีกได้เราต้องเป็นแชมป์
今すごくて。で もチャンピオン リー グ 戻りたいな
We must be champion in Thai League first.
นั้นวันที่
ら
Be back here
ยี่สิบ
タイリーグ優勝しないといけないから。
on twenty.
วันที่เราเล่นกับบี
ですからビージー
จี คือวันที่เรา
Game against B G.
戦は
ต้องเป็นแชมป์
もう優勝 決まりたい から、
We must be champion on that day.
ด้วยการชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความรู้สึกทุกอย่างมา
もう勝たないといけないから。それは今日の気持ちにま
บวกกัน
Bring this feeling
とめて、
แล้วก็เอาชนะในวันที่ยี่สิบ
もう
ให้ ได้
and win on twenty.
はつかに勝ちましょ
นะ ตั้งสมาธิด้วยกันมีสมาธิด้วย
Concentrate.
う。
กันมุ่งมั่นด้วย
もう集中してみんな
Have desire,
กันเฮ้ย
ね、
กับการ
everyone,
として
ต่อสู้ในวิถีทางฟุตบอลต่อไป
責任として、ま だサッカーの、
to fight in football way.
นะ ก็เฮ้ยขอบใจสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบนาที
まあ今日
Thank you
ของการต่อสู้
お疲れ様でした。
for one hundred twenty minutes today.
ありが とうござ いました。
นะแล้วก็นี่คือบทเรียนสำคัญ
This is our
これは
สำหรับพวกเรา
lesson.
あなたのもうこれから勉強なこの
ทุกคน นะ สู้ใหม่เพื่อเป็น
またも う一回
Fight again
แชมป์
頑張ろう。
to be champion.
守備あの優勝のためにチャンピオンのため に
เพราะฉะนั้นปีนี้ต้องเอาทุกแชมป์ในประเทศไทย
This year must win every
も う今
นะ
trophy.
年は全部カップ戦も優勝したいから。
โอเคอุ้ม
หมดแถวตรงลงแถว
รู้ไหมว่าแฟนบอลทุกคนอ่ะประทับใจในการเล่นมาก ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจ แล้วก็ชื่นชมว่าพวกเราอ่ะสู้เต็มที่มากเลย
ขอบคุณครับที่ตามเชียร์พวกเรา แต่พวกเราก็ยังรู้สึกเสียดายที่ว่าเราไม่สามารถผ่านเข้ารอบมารอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็มาเล่นที่บ้านของเราได้ เพราะว่าเหมือนพอเรายิงช่วงนาทีสุดท้ายได้แล้วเราก็ต่างคนต่างดีใจ แล้วก็รู้สึกเสียดายที่เรามาเสียประตูในนาทีสุดท้าย วินาทีสุดท้ายแล้วก็มาแพ้จุดโทษ ก็ขอบคุณแฟนบอลครับที่ตาม support พวกเราพวกเราก็พยายามทำให้เต็มที่เพื่อแฟนบอลของเราครับผม
แฟนบอลที่ดูอยู่ทางบ้านให้กำลังใจพวกเรามากเลยว่าพวกเราเล่นเต็มที่สู้เต็มที่เลยทุกคนน่ะอยากจะมาให้กำลังใจที่สนามบินแต่ว่ามาตรการโควิดก็คือมาให้กำลังใจเราที่สนามบินไม่ได้ก็ทุกคนก็ส่งกำลังใจมา ตาม เพจเราหรือเพจลุงเนวินอะไรก็ตาม อยากให้ต้นบอกอะไรกับแฟนบอลหน่อย
ครับก็ผมก็อยากจะขอโทษแฟนบอลบุรีรัมย์แล้วก็แฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับที่ ที่ผลมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง แต่ว่าพวกเราทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการไปแข่งครั้งนี้พวกเราทุกคนทำเต็มที่แล้ว ทุกๆคนก็เห็นว่าพวกเราสู้อย่างเต็มที่แล้วก็ เราก็ น่าที่จะเก็บใช้ได้แต่ว่ามันก็ต้องมีจุดบกพร่องเราก็ จะนำจุดจุดนี้ครับมากลับมาแก้ไขเพื่อที่ครั้งต่อไปเราจะกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิมครับผม
แล้วคิดยังไงกับอีกสามถ้วยที่เหลือในประเทศไทยเรามั่นใจแค่ไหน
ทุกๆคนก็ตั้งเป้าไว้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเก็บให้ได้ในทุกถ้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยว่าวันที่ ยี่สิบ นี้เราจะเจอกับ บี จี ก็ เราแน่นอนว่าเราจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ เพื่อที่จะถ้าเราเก็บชัยชนะได้เราจะคว้าแชมป์ไทยลีกมาในทันที ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลนะครับ เข้ามาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะครับ พวกเรา ทุกๆคนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสัญญาครับว่าเราจะเก็บสามแต้มให้ได้ เพื่อตอบแทน แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนครับ เพื่อจะคว้าแชมป์ไทยลีกมาให้ได้ครับผม ขอบคุณครับ